เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับอยู่ช่องช่องบอลกับเกม Poke Saga นะครับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดต ไอ ดี นี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมจะพยายามผ่านด่านเก็บเพชรสุ่มกาชาแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้จบก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปไต่อันดับทีเดียวนะครับหาทีมให้พอประมาณนึงก่อนแล้วค่อยปั้นไปเรื่อยเนาะนะครับตอนนี้มันต้องบอกว่าลำบากมากนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปได้ถึงอันดับไหนแต่ขั้นต่ำที่คิดไว้ห้ามต่ำกว่าอันดับห้าสิบแต่ตอนนี้อยู่อันดับที่หกสิบกว่านี่ตอนนี้อยู่อันดับหกสิบสามพลัง หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับผมก็คิดว่าน่าจะไปได้อีกนะนะครับผมตอนนี้ทีมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับด้วยความที่ได้ยักษ์ส้มมาเนี่ยมันเล่นยากมากๆนะครับในการเอาไปใช้เนี่ยเพราะว่ามัน damage ค่อนข้างที่จะกลางๆมันไม่ได้แรงไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีประโยชน์ในการอ่า ulti แล้วมันจะบินส่วนวีตีนี่เนี่ยบอกเลยว่าผ่านด่านสบายมากยิ่งยัดยิ่งเยอะยิ่ง damage แรงนะครับผมบอกเลยว่าผ่านด่านชิวๆเลยนะครับเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนะครับผมด่านอะไรที่ว่ายากวีตีนี่พาผ่านได้หมดนะครับอยู่ที่ว่ามันจะผ่านกี่ดาวเท่านั้นเองนะครับผมก็อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บดาวที่หลังก็คิดว่าน่าจะผ่านได้อีกไม่นานนะครับผมก็เพิ่มพลังให้ถึงสักประมาณ หนึ่งแสน อ่ะ สองแสนตีละสองแสนนะสองแสนก็น่าจะผ่านได้สำหรับด่านนี้เพราะว่าวีตีนี่ตีแรงนะครับผมไอ้พวกนี้ทนไม่ไหวหรอกนะครับแล้วผมก็พลาดตรงนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมคือทำไม่หมดนะครับ คือพยายามทำให้หมดเนาะนะครับคือ ไอ ดี ใหม่เนี่ยถ้าขยันเล่นก็มีสิทธิ์ขึ้น top ยี่สิบ top สิบได้เนาะนะครับคือต้องดูด้วยว่าเซิร์ฟนั้นเขาเติมเยอะหรือเปล่านะครับเขาขยันเล่นกันไหมอะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้คนดูได้เนาะผมอาจจะไม่ได้มา stream ให้คนดูดูบ่อยเนาะแต่ว่าก็อยากจะมา stream กันแต่ว่าต้องหาเวลาก่อนเนาะไม่ใช่อะไรหรอกมันร้อนนะครับผมนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้สายฟรีได้เนาะนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นะครับคือเราไม่ต้องรีบครับไม่ต้องแข่งกับใครแข่งตัวเองก่อนนะครับพยายามขยันเล่นทุกวันง่ายๆผมเล่นทุกวันนะครับอัพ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 หาโปเกมอนเก็บเพชรผ่านด่านไปเรื่อยๆก่อนนะครับมันอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าเราเล่นเขาก็เล่นเราเล่นเขาก็เล่นนะครับอยู่ที่ความขยันแล้วแหละว่าจะแค่ไหนนะครับคือถ้าใครไม่ติดอะไรก็เติมสัก วี หนึ่ง วี สอง วี สาม แนะนำ วี สี่ เลยกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสายฟรีผมอยากจะรู้ว่าผมจะขึ้นอันดับสัก สามสิบสี่สิบ ได้ไหมผมจะลองดูนะครับผมอ่าเทพการตีในตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าอ่าผมเนี่ยจะ ไปต่อได้ง่ายไหมนะครับตัวที่หวังไว้นะครับก็จะเป็นกราดอนเนอะเอาไว้เล่นกับวีตินี่เนาะนะครับเพราะว่าวีตินี่เป็นอ่าธาตุ ไฟนะครับผมนะฮะแล้วก็ จะรอดูด้วยว่าในวันนั้นๆเนี่ยมันจะมีตัวอะไรวนมาให้ผมสุ่มนะครับผมคือในอาทิตย์นี้มันจะเป็นคิวของอ่าพวกเซเลบี้อ่านกวายยักษ์ฟ้าแล้วก็ตัวแมงกะพรุนยักษ์ส้มนะครับผมจะเก็บเพชรจนกว่าจะถึง หมื่นห้าพัน เนาะแล้วก็รอตัวต่อไปนะครับก็ผมจะรอดูว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับผมผมก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับไม่ธาตุพลังจิตก็ธาตุไฟนะครับมีอยู่สองธาตุเพราะว่าผมเอาวีตินี่เป็นตัวหลักของอ่า ไอ ดี นี้เนาะนะครับผมก็ไม่กราดอนก็ทาปุเลเล่นะครับผมส่วนตัวอื่นก็ต้องมารอดูกันเนาะนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ไอ ดี นี้ให้ดูเรื่อยๆเนาะนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับผมคือตอนเนี้ยยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะเน้นโปเกมอนสีส้มไปก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมผมไม่ได้มีอะไรให้ดูมากมายนะเพราะว่ามันยังเป็น ไอ ดี ใหม่อยู่เลยนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะครับผมแต่ว่าจะมาพูดแล้วก็อัปเดตประมาณนี้แล้วแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับสักไม่ต่ำกว่าดับห้าสิบเออคิดว่าจะทำได้ไหมก็มารอดูกันนะว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในการทำ ไอดีสายฟรีนะครับบ๊ายบาย